เอ็ม จี อี พี ออปชั่นแค่นี้ไม่ควรขายเกิน หนึ่ง ล้านบาทเสียด้วยซ้ำ วันนี้ เอ็ม จี ได้ประกาศชื่อเครื่องหมายทางการค้าของ เอ็ม จี ห้า อี วี ในเมืองไทย ก็คือ เอ็ม จี อี พี รถยนต์ไฟฟ้าตัวถังสเตชันแวกอนรายแรกของเมืองไทย มาพร้อมกับสโลแกน Everyone ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของทุกคน ทาง เอ็ม จี Thailand ระบุว่าจุดขายของ เอ็ม จี อี พี ก็คือการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน มีระบบความปลอดภัยที่โอเค คุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของ และที่สำคัญ ทีมการตลาดยังชูอีกด้วยว่า เอ็ม จี อี พี จะเป็นมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับวันนี้ ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้ เอ็ม จี Thailand ต้องเปลี่ยนชื่อจาก เอ็ม จี ห้า อี วี เป็น เอ็ม จี อี พี อาจเป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันการสับสนระหว่าง เอ็ม จี ห้า และ All New เอ็ม จี ห้า ซีดานโฉมใหม่ ที่จะต้องผลิตในเมืองไทยเร็วๆนี้ เพื่อทำตลาดในประเทศและส่งออกโดยเฉพาะนั่นเอง เอ็ม จี อี พี ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ไฟฟ้า ทำอัตราเร่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน แปดจุดแปด วินาทีเท่านั้น และทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมรูปแบบการขับขี่ทั้งหมด สาม รูปแบบ ได้แก่ โหมด Normal โหมด Eco และโหมด Sport สำหรับ เอ็ม จี อี พี เวอร์ชันไทย กลับได้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดเล็กกว่า เอ็ม จี ห้า อี วี เวอร์ชันอังกฤษเล็กน้อย เพราะของไทยได้ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ก็สามารถเคลมระยะทางวิ่งมากถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จประจุไฟฟ้าหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โดยเข้าใจว่าทาง เอ็ม จี Thailand น่าจะต้องควบคุมต้นทุน เพื่อให้สามารถทำราคา เอ็ม จี อี พี ให้น่าสนใจได้เอามากๆนั่นเอง เอ็ม จี อี พี สามารถชาร์จไฟฟ้าได้สองแบบ คือ Quick Charge แบบ ดี ซี ผ่านหัวชาร์จประเภท ซี ซี เอส Combo สอง โดยชาร์จพลังงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาประมาณ สี่สิบ นาที และ Normal Charge แบบ เอ ซี ชาร์จพลังงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน เอ็ม จี Home Charger ที่เป็นหัวชาร์จ Type ทู ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จนั้นจะขึ้นอยู่กับระดับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ นอกจากนี้ยังสามารถชาร์จพลังงานในระหว่างการขับขี่กลับเข้าแบตเตอรี่ที่เรียกว่า Regenerative ด้วย เค อี อาร์ เอส Mode โดยเลือกระดับการชาร์จพลังงานกลับได้ถึง สาม ระดับเลยทีเดียว เอ็ม จี อี พี ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยระบบการสะเทือนของช่วงล่างที่เขาเรียกว่า Euro Tuning Suspension เสริมด้วยระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam จุดเด่นที่ชูกันมากๆเลยก็คือ มันมีเนื้อที่ห้องสัมภาระด้านท้าย เมื่อพับเบาะหลังจะมีเนื้อที่มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตร รองรับสัมภาระที่มีความยาวได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่กังวลว่าใช้รถไฟฟ้าแล้วจะมีต้นทุนการดูแลที่สูงมาก หมดกังวลได้เลย ทาง เอ็ม จี Thailand เคลมว่า เอ็ม จี อี พี มีต้นทุนในการเป็นเจ้าของที่ต่ำ Low Cost of Ownership ทางค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในระยะยาว เขาเคลมว่าระยะการใช้งานรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนั้น จะมีค่าใช้จ่ายรวมแค่เพียง แปดพัน บาทเท่านั้น ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนเฉพาะโมดูล ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งก้อน ก็สามารถเซฟค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆ เรามาส่องอุปกรณ์มาตรฐานของเจ้า เอ็ม จี อี พี กันบ้างดีกว่า อุปกรณ์ภายนอกเริ่มจากกระจังหน้าแบบ Suspended Wing Grille ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมและ Piano Black ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน แอล อี ดี Daytime Running Light พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Electric Pulse Design ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ล้ออลลอยดีไซน์แบบสปอร์ตขนาด สิบหก นิ้ว สำหรับอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารประกอบไปด้วย การตกแต่งภายในด้วยวัสดุผิวสัมผัสนุ่ม Soft Touch ดีไซน์เส้นสายแบบ Carbonics แสดงให้ถึงเห็นความประณีตในทุกรายละเอียด เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ โอบรับเส้นสายสรีระเป็นอย่างดี หน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงผลสีอย่างสวยงาม ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล กระจกมองหลังตัดแสงได้ กระจกไฟฟ้าแบบ One Touch Up Down ด้านคนขับ เอ็ม จี อี พี มาพร้อมการติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัย ครบครัน ได้แก่ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกฉุกเฉินที่เรียกว่า เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี เอ เบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง Auto Vehicle Hold ระบบควบคุมการทรงตัว เอส ซี เอส ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้ง ซี บี ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ เอส ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน อี เอส เอส และระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ที พี เอ็ม เอส นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ที่เรียกว่า Follow Me Home Light จุดยึดเบาะนั่ง ISOFIX เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ ถุงลมมาแค่คู่หน้าเท่านั้น กล้องมองหลังพร้อมสัญญาณเตือนระยะถอยหลัง และระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer เมื่อเช็คข้อมูลสเปคเบื้องต้นจะพบว่า เอ็ม จี อี พี มีสเปคที่ด้อยกว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี หลายประการเลยทีเดียว โดยเฉพาะมีการตัดถุงลมนิรภัยเหลือแค่ สอง ใบเท่านั้น ตัดระบบช่วยขับขี่สารพัด ตัดระบบ iSmart ทิ้งทั้งดุ้น ทำให้มีแนวโน้มว่าราคา เอ็ม จี อี พี อาจมีสิทธิ์ทำราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทได้ ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่สูงนะฮะ เพราะว่านี่คือรถแบบ Station Wagon ที่ไม่จำเป็นต้องตั้งราคาให้สูงเหมือนกับรถแนว เอส ยู วี มันอาจทำให้ช่องว่างราคา เอ็ม จี อี พี และ เอ็ม จี แซด เอส อี วี ห่างกันมากกว่าที่พวกเราคิด แต่ราคาที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร ต้องรอวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบ หรือที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นี้เท่านั้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ